สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมมะเขือเทศในแปลงของเราค่ะ มะเขือเทศที่เราปลูกไว้เราเพาะจากเมล็ดสดๆเลยค่ะ ตอนนี้ต้นเขาก็ใหญ่และสมบูรณ์มากเลยค่ะ กำลังเริ่มที่จะออกดอกเลยค่ะ ข้อดีของการปลูกมะเขือเทศในแปลงก็คือ เขาจะมีลำต้นที่อ้วนสมบูรณ์ และมีดอกให้เราเร็วด้วยค่ะ เพราะว่ารากเขาค่อนข้างจะเยอะ เขาก็สามารถชอนชัยไปหาอาหารได้อย่างสะดวก จึงทำให้มะเขือเทศของเรามีลำต้นที่ค่อนข้างใหญ่และสมบูรณ์ค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำการใส่ปุ๋ยให้ต้นมะเขือเทศของเรากันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูปุ๋ยที่เราจะใส่เลยค่ะ เราจะหาปุ๋ยแบบง่ายๆเลยค่ะ นี่ก็คือเปลือกไข่ มีปุ๋ยคอก และมีผงชูรสค่ะ ผงชูรสเราใส่ไป1ช้อนค่ะ เราก็จะไม่มีสัดส่วนที่ตายตัวค่ะ เราหาปุ๋ยแบบง่ายๆเลยค่ะ เราจะทำแบบไม่เปลืองต้นทุนค่ะ เพราะเราปลูกไว้กินเองค่ะ เราจะโรยปุ๋ยให้ทั่วโคนต้นเขาเลยค่ะ ปุ๋ยธรรมชาตินี้ก็จะช่วยทำให้ดินนี้ดี ดินนี้จะ ค่อนข้างจะร่วนซุยบริเวณโคนต้นของมะเขือเทศ ทำให้มะเขือเทศของเรา ต้นงามและกำลังออกดอกให้เราเยอะเลยค่ะ เวลาที่เรารดน้ำเราก็จะมีจุลินทรีย์ใส่ไปด้วยค่ะ จะเป็นจุลินทรีย์อะไรก็ได้ค่ะ น้ำเต้าข้าวหรือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง หรือฮอร์โมนไข่เราใส่ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ เราจะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปค่ะ ทำให้มะเขือเทศของเรามีอาหารกินได้หลากหลาย ต้นเขาก็จะสมบูรณ์ เวลาที่ออกดอกก็จะออกดอกเยอะ และมีลูกที่ดกมากเลยค่ะ การรดน้ำเราก็จะควรที่จะรดน้ำเขาในช่วงตอนเช้าๆค่ะ เราจะรดแค่หนเดียวค่ะ และมีแมลงเราก็จะคอยมาหมั่นฉีดด้วยสมุนไพรไล่แมลงค่ะ แค่นี้เราก็จะมีมะเขือเทศที่ต้นงาม ต้นใหญ่ต้นสมบูรณ์ และจะมีลูกที่ดกมากเลยค่ะ เป็นวิธีที่ดูแลมะเขือเทศแบบง่ายๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ